มีเพลงพิเศษนะครับ ตอนนี้มีเพลงพิเศษให้ทุกท่านได้ฟังด้วยนะครับ ผมรู้ว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้นะครับ อ๋อ ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เป็นวันดีๆวันเกิดของแฟนคลับนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับเลยมีเพลงพิเศษจากพวกเรามอบให้ ทุกๆคนที่เกิดเดือนนี้นะครับ
ครับก็29นี้ก็จะเป็นวันเกิดผมเหมือนกันครับผม <laughs> ครับ
มา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับผมขอให้มีแต่ความสุขมีความเจริญนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับทุกท่านเลยที่เกิดวันนี้แล้วก็ในเดือนนี้นะครับผม
ครับก็ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานของผมแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาคุณพระคุ้มครอง มีสติมีสมาธิมีปัญญาทุกๆคนนะครับร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆครับ แล้วก็ ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเผื่อไม่ได้เจอกัน ก็ Happy Birthday ล่วงหน้าขอให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิต คิดดีทำดีเราต้องได้ดีนะครับ เจริญรุ่งเรืองลูก เราจะลอดท้องช้างกันก่อน <laughs> ฝากผลงานน้องๆฝากกันเองเลย น้องๆฝากแล้ว ฮะก็ตอนนี้ก็ฝากน้องๆทุกๆคนนะครับ เราเปรียบเหมือนครูนะครับผมเปรียบเหมือนครูส่งน้องๆทุกคนขึ้นฝั่งนะครับพายเรือส่งทุกๆคนขึ้นฝั่งทุกคนมีผมว่าทุกๆคนมีความสามารถ ที่ ผมว่าหลายๆท่านได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความสามารถจริงๆนะครับ ก็ ฝากน้องๆทั้ง3คนด้วยนะครับไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรนะครับก็ติดตามผลงานของน้องๆได้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ศิลปินที่ดีไม่ใช่แค่ เก่งไม่ใช่แค่ร้องเก่ง ศิลปินที่ดี นิสัย มารยาท การอ่อนน้อมถ่อมตนต้องมาเป็นที่หนึ่งผมบอกน้องๆเสมอ และผมเชื่อว่าน้องทั้ง3คนมีนิสัยที่น่ารัก นะครับก็ฝากน้องๆทั้ง3คนด้วยและฝากผลงานของเรานะครับ Golden Song 3 อีก สักแป๊บหนึ่งใกล้แล้วครับรับรองทุกๆเพลงเพราะ มากๆแล้วเราทำให้เพราะยิ่งขึ้นเพื่อให้คนไทยได้รู้ว่า บทเพลงของประเทศไทยเรามีความเป็นสากลนะครับ แล้วอยากให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าเพลงไทยไม่ธรรมดา เป็นแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ชาวต่างชาติไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เป็นเอกลักษณ์ของไทย ผมจะพยายามผสมผสานความเป็น ไทยเข้าไปมีทั้งดนตรีทั้ง4ภาคหรือจะมีอะไรการแสดงต่างๆเข้าไปในบทเพลงเพื่อเป็นการผสมผสานได้ว่าเด็กๆรุ่นหลังอย่าลืมเพลงลูกกรุงเพลงเก่าๆเพลงพวกนี้มีคุณค่ามีความหมายครูเพลงทุกท่านก็จะแต่งมาได้นะครับด้วยความที่ครูเพลงไม่ได้เรียนแต่ใช้ความรู้สึก นะครับในการเขียนเพลงนั้นๆมาผมไม่อยากให้เพลงเหล่านี้หายไปขอทุกท่านติดตาม Golden Song 3 นะครับแล้วเร็วๆนี้เราจะไลฟ์สดกันเรื่อยๆเอาน้องๆมาร้องเพลงด้วยกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ